ได้เวลาเปิดห้องเครื่องแล้ว ครัวบ้านๆสไตล์ริชชี่วันนี้เสนอตอน ลาบหมูยั่วๆจ้า วันนี้รู้สึกอยากกินลาบหมูแล้วพี่น้อง แต่ว่าไม่มีพระ ไม่มีข้าวคั่ว เราก็คั่วเองเลยด้วยความสามารถของเรา คั่วไปสักพักนึงก็สีเหลืองทองอร่าม แล้วก็ใส่ในครก แล้วก็โกเรโกเร คือทำให้มันละเอียดละเอียด และหมูนี่ซื้อมาโลนึงนะพี่น้อง กินให้หายอยากสักที แล้วก็ทำใส่น้ำปลา คือสูตรทั่วๆไปเหมือนที่คนอื่นเขาใส่ แต่ว่าเราใส่น้ำปลา ใส่ผงอัศจรรย์ที่ขาดไม่ได้คือน้ำผึ้งทรายสัก 2 ช้อน เพราะเราชอบหวานๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ เผ็ดๆ สามรสอย่างที่ว่าเลยพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกป่นหรือพริกผงหรือพริกขั่วแหละพี่น้อง ใส่เข้าไปแล้วก็บีบมะนาว มะนาวแพงช่วงนี้บีบไปเลยสองลูก แต่ดูแหละพี่น้อง โอ้ น้ำอย่างกับรถดับเพลิงเลย บีบบู บีบบู บีบบูเข้าไปสองลูกเกือบครึ่งหม้อเลยพี่น้อง เฉพาะน้ำมะนาว เดี๋ยวได้แรงกดมาส้มปึดส้มปึดเลยพี่น้อง หลังจากนั้นกวนกวนกวนโคเลโคเล แล้วก็ใส่หัวหอม ใส่หัวหอมเข้าไปเลยสักสองหัวใหญ่ๆ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง พี่น้องขาดไม่ได้เลย หลังจากนั้นก็นี่ที่เราทิ่มไว้นะ ข้าวคั่วพี่น้อง ตีทิ่มแล้วก็กวนกวนโคเลโคเล แล้วก็ต้องซิม ซิมเบิง ซิมเบิง คอยดูว่าน้ำรสชาติมันจะอร่อยไหม แต่รับรองเลยว่าครัวบ้านๆสไตล์ริชชี่ โซดีดีเซียด